สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ กับช่อง Super Biker Spark หนึ่งสามห้า ครับ วันนี้เราอยู่กันที่บ้านนะฮะ แล้วก็ไม่ได้เจอกันนานเลย หลายเดือนพอสมควรนะฮะ พอดีติดโอ้งานเยอะมากเลย เพิ่งมีเวลาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันวันนี้ครับ สำหรับวันนี้จะเป็นคลิปอะไรนะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปชมกัน โอเคครับ ไปชมพร้อมๆกันเลยครับไปอ้าวแล้วครับ นี่ครับ คลิปของเราวันนี้นะฮะ จะเป็นอะไรไปไม่ได้จากเจ้า N-Max หนึ่งห้าห้า นะฮะ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันเอ่ยที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่คือเป็นคอท่อนะฮะ ขนาดเอ่อไม่แน่ใจน่าจะ สามสิบสอง มิลนะครับ เป็นคอท่อนะฮะ เฉพาะคอท่อนะ แล้วก็เป็นสลิปออนนะครับ นี่ นี่ทำไม ถึงต้องเป็นคอท่อแบบสลิปออนนะครับ ผมจะอธิบายข้อดีก่อน อันดับแรกแบบสลิปออนนะฮะ เราสามารถเนี่ยให้ดูไงตัวนี้ของเดิมมันก็เป็นสลิปออนนะฮะ เราสามารถถอดเปลี่ยนปลายนะครับ เผื่อบางทีเราใส่ปลายแต่งที่เป็นท่อผ่านะฮะ เราเบื่อเราก็ถอดออก แล้วก็เอาปลายเดิมที่เราได้ติดรถมานะ ใส่เข้าไปได้นะฮะ ก็คือวันนี้หลักๆคือนะฮะ เพื่อนผมนะฮะน็อตนะฮะเขาอยากเขาเบื่อเสียงท่อนะฮะที่ทำไปคลิปนานๆแล้วล่ะ หลายเดือนแล้วเนี่ยเห็นไหมหลายเดือนแล้วก็มันก็ผุเป็นสนิมบ้างตามกาลเวลาแล้วก็พวกอะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะอ่ะยาแก้วที่ผมยัดให้รอบนั้นนะมันเริ่มไหม้ไปแล้วฮะแล้วก็เสียงมันเริ่มไม่เพราะนะ เพื่อนเลยบอกว่าอ่ะทำท่อให้หน่อยนะพอดีผมได้ถังอาร์กอนมาแล้วนะได้แก๊สมาแล้ว ผมก็พร้อมทำเลยนะนี่เดี๋ยวให้ดู อันนี้มาติดตรงเนี้ยไม่ค่อยเห็นนะ มันก็จะอยู่ประมาณนี้แหละ ให้ดูคร่าวๆนะครับ มันจะทรงขึ้นมาประมาณนี้ครับ อ่าส่วนแบรนด์ท่อเราจะไม่พูดถึงนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้สปอนเซอร์เรานะฮะ เราจะข้ามไปเลย นี่นะฮะ อันนี้คือท่อเป็นท่อสร้างครับ ท่อทรงเดิมเป็นงานสร้างนะฮะ เราก็จะเปลี่ยนตัวนี้ออก แล้วก็ใส่คอท่อตัวนี้เข้าไป ส่วนตัวเนี้ยมันเป็นสลิปออนเหมือนกันก็จริงครับ แต่ว่ามันเป็นขนาด สามสิบห้า นะฮะ เนี่ย สามสิบห้า มิลนะครับ เราก็ต้องเปลี่ยนใหม่เลย อ่ะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆมาฟังเสียงท่อสร้างตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วก็หลังจากที่ผมเดินคอท่ออีกใบ ท่ออีกใบ เดี๋ยวเอามาให้ดู เดี๋ยวตอนนี้ฟังเสียงตัวนี้ก่อน เสียงเป็นไงนะครับ นี่ฮะ อ่า เสียงก็จะ ถามว่าพอไหมมันก็โอเคอยู่นะ อ่ะ เดี๋ยวเอาพวกนี้ออกก่อน นี่ฮะเดี๋ยวฟังเสียงท่อ อ่ะ ตอนเดินเบานะฮะ อ่านะครับเมื่อกี้ผิดพลาดเล็กน้อยนะฮะ อ่ะตอนเดินเบาฮะเสียงมันจะเพาะนะครับเสียงจะทุ้มๆนะครับ แนะนำให้ใส่หูฟังนะฮะเพราะว่าถ้าฟังเสียงเปิดลำโพงมัน เสียงมันไม่ใช่นะครับนี่อันนี้เดินเบา มันก็จะเพาะนะครับแต่พอเวลาเราเบิ้ลเสียงมันจะออกแพทๆหน่อย นะฮะประมาณนี้ นะครับ อ่าปิดก่อนปิดก่อน อ่า นี่คือเสียงท่องานสร้างนะฮะ อ่า เดี๋ยวหลังจากที่ ผม อ่า ทำเจ้าสลิปออนท่อเดิมเสร็จเดี๋ยวจะใส่ให้เพื่อนๆได้ชมกันว่า ไอ้ท่อเดิมเดินคอเสียงจะเป็นไง เสียงก็ผมคิดว่าน่าจะไม่ต่างจากเดิมนะครับเพราะว่า มันเป็นปลายเดิมนะครับ เราไม่ได้ทำอะไรเลยเพื่อนบอกว่า อ่าปลายเอาแบบเดิมเลยปลายแค่ ของเดิมเปลี่ยนแค่เนี่ย แค่เดินคอท่อเพราะว่าคอเดิมติดรถโรงงานมามันเล็กนะฮะ แล้วไอเนี่ย อัพอัพลูกไปแล้วอัพเป็นลูกหกสิบแล้ว แต่ผมก็คิดว่า เดินคอ แล้วก็ ปลายท่อเนี่ยเดิมเนี่ยมันก็น่าจะอั้นอยู่แหละแต่ว่า เพื่อนมันว่าว่าเอาสเต็ปนั้นแหละไม่ต้องผ่าปลายนะครับก็คือ เนี่ยผมจะอธิบายข้างต้นก่อน ครับเผื่อเพื่อนๆใครไม่เข้าใจหรือว่าเพื่อนๆใครที่เป็นรถเดิมๆนะฮะ แบบ อยากเปลี่ยนคอท่อคอท่อมันผุมันพังหรือว่ามันขึ้นสนิมนะเพราะว่าของเดิมมันเป็นเหล็กเนาะ อันนี้ก็เป็นสแตนเลสของเกรดสามศูนย์สี่ อ่าอ่าสมมุติว่าตัวเนี้ยเป็นปลายเดิมนะครับ เนี่ยเราก็จะเดินคอท่อนะโอ้ร้อนอยู่ เนี่ยเดินสลิปออนออกมาอย่างนี้เลย นะครับแค่นี้เลย เนี่ย อธิบายนะเนี่ยเราก็จะใส่ตรงนี้ เดี๋ยวแป๊บนึง กวนไหมอ่ะ นี่อย่างนี้เลยครับนี่ เราก็จะเดินเป็นสลิปออนเนี่ยต่อจาก ปลายท่อนะครับ นี่ตรงนี้ส่วนคอท่อก็จะเดินเข้าส่วนเข้าตรงนี้นะครับอันนี้คือง่ายมากเลย นะ ส่วนเชื่อมอาร์กอนนะการเชื่อมอาร์กอนหรือเชื่อมติ๊กนะ ผมก็อันเนี้ย ทำเป็นคัน คันแรกนะครับ เพราะว่า ตั้งแต่เรียนมาคือไม่ไม่ได้ทำอะไรเลย เพิ่งมีโอกาสได้มาเชื่อมอาร์กอนเนี่ยคือมาฝึกด้วยตัวเองนะครับทำครั้งแรกแต่เชื่อมอาจจะไม่สวยเท่าไหร่เดี๋ยวก็ไปรอดูกันเลยโอเคครับไม่รอช้าเสียเวลาไปชมพร้อมๆกันเลยอันดับแรกนะครับ เราจะต้อง ถอดฝาครอบ หม้อน้ำออกก่อนนะครับเราจะถอดของเดิม ไม่ใช่ของเดิมดิ ท่อใบนี้ออกก่อนนะฮะ แปดแปดยี่สิบ อ่ะเรียบร้อย อ่ะนี้เราก็ เนี่ย ฟิตนะฮะ หรือว่าฟิต ก็บิดซ้ายบิดขวาหน่อย ไปแล้ว อ่า ออกมาแล้วนะฮะนี่ออกมาแล้วเราก็นี่เอาเก็บไว้ นี่ครับเราก็จะทำเหมือนตัวนี้เลยนะครับนี่ไม่รู้กล้องโฟกัสไปเนี่ย อ่าเราก็จะทำ สลิปออนเนี่ยเขาเรียกสลิปออนครับแบบนี้เลยสวมเข้าไปเนี่ยอย่างเงี้ย เวลาเราจะใส่ท่อแต่งหรือท่อสูตรเนี่ยเราสามารถเอามาทำเป็นแบบนี้ได้นะครับพวกคอท่อสูตรนะเราก็ดูว่าปลายมันจะยึดกันได้ไหมแล้วก็หาตำแหน่งยึดนะ ถ้าคนทำได้นะ เสร็จเรียบร้อยทีนี้ก็ น็อต คอท่อนะฮะตัวนี้ออก เดี๋ยวให้เพื่อนดูท่อเดิม นี่สภาพท่อเดิมเป็นอย่างนี้เลยนะครับเราก็จะตัด ตัดตรงนี้ฮะหรือว่าเราก็ไม่รู้ว่ามันคอท่อมันสั้นมันยาวที่ไหนนะครับเราก็ตัดอาจจะตรงนี้นะฮะถ้าตรงนี้มันก็ไม่สวยนะเราต้องตัดนี่ชิดเลยสนิทเลยแนบเลย ตัดดิปุ๊บเนี่ยแล้วก็เอาตรงสลิปออนมาใส่นะครับอ่ะเดี๋ยวมองไม่เห็นภาพอ่ะสลิปออนอยู่ตรงนี้นะครับนี่ นี่อย่างนี้เลย ฮะแล้วก็คอท่อสแตนเลสเอามาสวมนี่นะครับ โอเคฮะเดี๋ยวไปติดตามชมกันต่อเลยครับเอาละครับ หลังจากที่ผมถอดคอตัวนี้ออกมานะฮะเราจะเอามาให้เพื่อนๆได้ดูว่ามันสั้นมันยาวขนาดไหนอ่ะนี่เทียบความยาวอ่ะ ความยาวเท่าๆกันนะฮะอ่ะเดี๋ยวค่อยๆวางนะฮะอ่ะอย่างนี้ครับนี่ ทรงมันจะประมาณนี้นะฮะ อันนี้เขาเรียกว่าทรงอะไรคอเซ็ตนะคล้ายๆนะนี่ก็จะเป็นรูปถามว่าแบบไหนสวยผมชอบแบบนี้นะงานแบบนี้เป็นงานดัดสวยดีแล้วก็โค้งไม่เยอะเนี่ยตรงนี้นี่ ตรงนี้มันจะออกเป็นสามสิบห้าเนี่ยสามสิบสองทั้งเส้นนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นน่าจะยี่สิบห้านะไม่ยี่สิบห้ายี่สิบแปดน่าจะยี่สิบห้าเนี่ยแล้วก็ไล่มาเรื่อยๆไล่มาตามตัวแล้วก็ไล่ออกสามสิบห้านะฮะนี่ เตรียมขึ้นเขียงตัดนะฮะต่อไปเราก็จะใส่ท่อตรงนี้เข้าไปตรงนี้ก่อนนะฮะแล้วเราก็จะมาตัดตรงนี้ผมจะไม่ตัด สุดตรงนี้นะผมจะตัดประมาณนี้ก่อนนะฮะแล้วก็จะเอาสลิปออนนี่ใส่เข้าไปตรงนี้นะฮะแล้วก็จะมาสวมอีกทีว่าเนี่ยเอามาใส่ตรงเนี้ยองศามันจะได้ไหมต้องตัดสั้นตัดยาวขนาดไหนฮะโอเคเดี๋ยวไปชมกันเลยจะได้เห็นภาพพร้อมกัน หลังจากที่เราตัดนะฮะประมาณนี้ แล้วท่อขอโทษครับที่เราใส่ ทรงก็จะประมาณนี้ฮะ นี่ทีนี้ก็ จะเอามาลอง เทียบดูก่อนว่ามันจะได้ไหมนะฮะเนี่ยก็จะเทียบ ประมาณนี้นะฮะเห็นไหมมันยาวเกิน ยาวเกินเราก็ต้องตัดนะฮะ ยาวเกิน เดี๋ยวขอเทียบดู ชัวร์ก่อน นะ นี่เราก็ต้องตัดนะฮะ ตัดได้ไหมดู เนี่ยมันจะอยู่ประมาณนี้ ก็จะตัดเยอะอยู่ ตัดประมาณนี้นะ อันนี้เราก็ต้องตัด นะตัดประมาณ นี้ฮะนี่เราก็ต้อง ตัดเข้าอีกครับ โอเค เดี๋ยวตัดเสร็จแล้วเดี๋ยวมาให้เพื่อนดู ตอนนี้คือผมเองนะแล้วแล้วก็ถอดมาเชื่อมแกะให้มันได้สถานที่นึงไปถึงนะแล้วก็นี้ อ่ะแล้ว นะครับ ต่อไปชึบ ผมจะมาเชื่อมตัวนี้นะฮะ ไม่รู้จะเห็นกันไหมนะ ให้ดูเป็นแค่นี้ จากที่ผมเชื่อมแน่นตัวนี้แล้วนะ อ่าฝีมือก็รอยเชื่อมอาจจะไม่สวยนะครับไม่สวยไม่ใช่ไม่สวยสิ อ่ามันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เนี่ย เนี่ยได้ประมาณนี้เลยครับเนี่ย คืออันนี้ถามว่าเก็บงานดีไหมยังไม่ดีนะครับเพราะว่า ยังเชื่อมไอ้นี่ก่อนเชื่อมให้มันปิด รอยห่างรอยระยะห่างไปก่อนนะครับทีนี้ต่อไปเราก็จะมาขัด นะครับ เราก็จะมาขัดขัดขัดกัน ขัดเสร็จแล้วก็จะมา ติ๊กอีกทีให้มันเป็นเกล็ดนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้ครับ โอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวทีนี้ก็เอามาสวมให้ดู นะครับอึ๊บอู้ สวมยังไง อึ๊บ ติดอะไรอ้าว ผิดฝั่งว่าแล้ว นี่ฮะสวมไป อ่านี่ไงครับ ได้แล้ว ทีนี้เราก็ไม่รู้ได้นี่ใส่น็อตใส่อะไรได้ทีนี้เราก็จะเหลือแค่ตรงนี้นะครับจุดเดียวโอเคครับเราก็จะมาถอดกันเลย ส่วนใบนี้เราก็จะเอาไว้ก่อนนะฮะ ค่อยมาเก็บงานทีหลังนะครับ ทีนี้ผมก็จะถอดคอตัวนี้ออกมา แล้วก็จะมาเชื่อมตึ๊บตึ๊บตึ๊บให้ดู ตรงนี้อาจจะห่างนะแต่เราก็เติมเอานะครับ นี่นะครับ ไม่รู้ว่ามันเห็นหรือเปล่านะ เดี๋ยวเขาตั้งไว้ดีๆกัน ไม่รู้ว่ารอยเชื่อมมันเห็นรอยเชื่อมไหมเนี่ย เนี่ยมันก็จะเห็นประมาณนี้แหละครับ เนี่ย โอ้ อ่ะห่างๆได้อยู่ประมาณนี้ เนี่ยไม่เห็นละ เชื่อมอาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะฮะ มือใหม่ครับมือใหม่ อ่ะนี่นะครับ ไปประมาณนี้ นะครับผมให้ดูช้าๆ นะครับงานเชื่อมผมอาจจะไม่สวยนะครับเกล็ดจะไม่สวย ก็เพิ่งทำครับ นี่ก็ครั้งแรกครับ ที่ทำ อ่ะกล้องก็ขอไปด้วยกล้องไม่โฟกัสนะครับ อ่ะก็จะได้ประมาณนี้นะครับ โอเคครับอ่ะ เป็นว่าเสร็จเรียบร้อยเนาะ นี่ ส่วนตัวสลิปออนนะครับ นี่ ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยเหมือนกัน อันนี้ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ โอเคแล้วไปก็ประกอบกันครับ ตอนนี้ ผมก็ใช้เวลาไป <laughs> นานพอสมควรนะครับเพราะว่าเป็นรถ คันแรกนะครับที่มาทำ แล้วก็ เชื่อมครั้งแรกนะครับไม่ใช่เชื่อมครั้งแรกครั้งที่สองอะประมาณนี้แหละ ฝึกเชื่อมอาร์กอนนะครับฝึกเอง นะครับ อ่ะมาดูกันนะครับ นี่นะครับ นี่หัวจะทำเสร็จนะฮะ นี่คือไอ้ตรงเนี้ย นี่นี่นี่ไม่รู้ว่ากล้องโฟกัสไม่อ่านเนี่ยตรงรอยเชื่อมเนี่ย คือผมไม่ตัดแล้วเชื่อมใหม่นะเพราะว่าองศา มันขึ้นอย่างนี้นะครับมันขึ้นอย่างนี้มันไม่มาอย่างนี้มันขึ้นผมเลยตัดแล้วก็ดัดใหม่เลยนี่ การแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าอ่ะเดี๋ยวให้ดูเต็มลำนะครับมันจะเป็นยังไงดูครับ นี่ครับ นี่ ปลายเดิมครับไม่ผ่าครับปลายเดิมเดินคอท่ออ่า ข้อขนาดสามสิบสองมิลหรือสามสิบมิลนี่แหละไม่แน่ใจนะครับนี่ อ่านี่ก็ประมาณนี้ทรงอ่ะดูเฉพาะตรงนี้อ่ะ อ๋อได้อยู่ ส่วนรอยเชื่อมก็ ธรรมดาครับยังเป็นมือใหม่อยู่ถึงจะจบช่างเชื่อมก็จริงครับแต่ว่าผมไม่ได้เรียน ไอ้ด้านนี้มาเท่าไหร่นะเพราะว่าตอนเรียนคือ พวกอุปกรณ์แก๊สอะไรไม่ค่อยมีนะครับ ก็เลยต้องมาศึกษาหัดเชื่อมเองนะครับแล้วก็นี่ ตรงนี้อ่าครับรอยเชื่อมก็อาจไม่เท่าไหร่แต่ว่ารับรองครับอยู่ชัวร์ครับเชื่อมแบบซึมลึกแน่นอนนี่ กว่าจะเสร็จครับ นี่ อ่า ถ้าเพื่อนๆอยากทำเองผมว่ายากนะ ขนาดผมที่ว่าจบช่างเชื่อมมาจริงก็ ยังยากอยู่เพราะว่าประสบการณ์ด้านการเชื่อมอาร์กอนเนี่ยสแตนเลสหรือไทเทเนียมอย่างเงี้ยอลูอลูมิเนียมอย่างเงี้ยยากครับ เพราะว่ามันไม่ยากหรอกแต่ว่าคือเราไม่ได้ไม่ได้ฝึกมาอ่าพูดพูดอย่างนั้นเลย เพราะว่าผมเรียนมาแต่ฝึกมาแต่ เชื่อมไฟฟ้าครับ เพราะว่ามันจะง่ายไอ้พวกนั้นคือมันเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว ครับ อ่ะไปรอช้ามาฟังเสียงกันเลย เอานิ้วไม่ถึง อ่ะมาแล้ว นี่นะครับ อ่ะ เสียงก็จะใสๆกิ้ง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 นะครับ อ่า แนะนำให้ไปใส่หูฟังฟังนะครับ นี่ครับ เสียงก็จะประมาณนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวลองเบิ้ลให้ดู ดูฮะ กระแทกมาเลย นี่ครับ ดูฮะ ดูดูฟังเสียง เสียงท่อก็จะประมาณนี้ นะครับ นี่เลย ใสๆติ้ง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 อันนี้ก็เป็นสแตนเลสนะครับ จะเป็นสแตนเลสเกรดสามศูนย์สี่นะฮะ นี่ คอตรงรุ่นแต่ว่าต้องตัดเชื่อมใหม่นะฮะ เพราะว่าไม่รู้ว่ามัน น่าจะเป็นเวอร์ชั่นเก่ามั้ง หรือ เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะตัว วี หนึ่ง วี สอง วี สาม อ่ะเหมือน Exciter อ่ะแต่ไม่รู้ว่าปีอะไรนะครับตัวนี้ อ่ะโอเค ปิด อ่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ เหลือแค่ใส่กันร้อนท่อ แล้วก็ฝาครอบ หม้อน้ำนะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็ ฝากเพื่อนๆเอาไว้ครับ เพียงแค่นี้ครับ เพราะว่า อ่ะ เดี๋ยวเผื่อใคร มีเป็นช่างเชื่อมเหมือนผมนะครับ หรือว่ามีตู้เชื่อม ตู้อาร์กอน อ่ะ แล้วก็ถังเนี่ยทำเองผมว่า ผมว่าเพื่อนๆทำได้อยู่แล้วแหละครับ แต่ว่าใครที่ ไม่มีตู้นะครับ ไม่มีถัง แล้วก็ไม่ได้เรียนเกี่ยวกับเชื่อมมา ผมว่าถ้ามาฝึกเอง ผมว่า มันก็หมดเยอะนะครับ ตู้เชื่อมก็หลักหมื่นแล้ว แต่เดี๋ยวนี้ตู้เชื่อมไออาร์กอนอะตาม Lazada Shopee ก็ถูกถูกมากเลยนะครับ ก็จะมีแพงแค่ถังครับ ประมาณ สี่ห้าพัน ประมาณนี้นะครับ อ่ะ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ ก็พาเพื่อนๆมาดูประมาณนี้อ่ะนะครับ อี พี จะไปจะเป็นอะไรก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเข้ามาด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ